ไอ้ที่คุยมาเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เป็นประวัติศาสตร์ว่ามันมีการทำจริงมีการสู้จริง แล้วก็มันมีช่องว่างมีจุดโหว่มีบทเรียน ให้ทราบกันมาก คืออย่าลืมว่า ไอ้กองทัพไทยเนี่ย มันตั้งมาจริงๆสมัยใหม่ตั้งแต่รัชกาลที่5นะครับ ไอ้พวกที่ใช้ชื่อว่าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าใช่ไหม มันมีระบบการบังคับบัญชามันมีสายข่าวมีระบบการปกครอง เพราะฉะนั้น จะทำลวกๆไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้พูดเพื่อให้พวกเรากลัวนะ แต่คุณทำไปล้อเล่นกับพวกนี้ไม่ได้นะครับ คุณต้องทำแบบรวดเร็วเด็ดขาดคาดไม่ถึงใช้ทุกรูปแบบซึ่งมันเดาไม่ออก แล้วคนที่จะมาร่วมมันต้องร่วมจริงๆอ่ะ ต้องมีใจจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เอาปริมาณเยอะนะมันต้องมีแก่นร่วมจริงๆร่วมเป็นร่วมตาย สมัยคณะราษฎรที่เขาสั่งลูกสั่งเมียเลยนะครับ คือแม้แต่เมียยังไม่รู้เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปบวชญาติเนี่ย ทำว่าไปหัวลำโพงที่จริงไม่ใช่นะก็เดินออกไปทางอื่น ทำให้รถไฟสถานีรถไฟจะไปต่างจังหวัดไม่ใช่นะครับลูกเมียยังไม่รู้เลย สั่งเสียไว้เลยว่าถ้าพลาดเนี่ยนะคุณต้องเลี้ยงดูลูกเมียฉันด้วยนะไอ้นี่พอมีเงินใช่ไหม ส่งเสียประเภทว่าพร้อมที่จะตาย บางส่วนต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ ทหารเรือเนี่ยไม่ใช่ดูถูกบางส่วนใช้ไม่ได้เลยนะ แล้วก็ข่าวมันรั่วไปหมดแล้วอ่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญในการ ต่อสู้มันต้องทำในสิ่งที่เขาคาดไม่ได้เขาไม่รู้ ถ้าให้เขารู้เยอะๆๆเนี่ยเสร็จเลยครับ การปฏิวัติมันไม่ใช่ของเล่นนะ ในช่วงนั้นก็มีกบฏอีกกบฏหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ย กบฏแมนฮัตตันระหว่างทหารบกทหารเรือ ในเหตุการณ์กบฏวังหลังเนี่ย จริงๆนะอย่างที่เรียนให้ทราบทหารเรือส่วนใหญ่ไม่ได้เอาด้วยนะครับไม่ได้มีอุดมการณ์อะไรเลยนะ มันมาจากความระหองระแหงกันทหารบกทหารเรือมาทะเลาะกันเนี่ย ทหารเรือเขารู้สึกสะสมว่า ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองของ475ทหารบกเข้ามาคุมอำนาจทางการเมืองตลอดครับไปดูนะมีแต่ทหารบกทหารเรือไม่มี แล้วออกคำสั่งที่ทหารเรือไม่สามารถจะปฏิบัติได้ ตั้งแต่สมัยปราบโบเดชครับ2476นี่นะ ทหารบกสั่งทหารเรือให้เอาปืนไปจอด หน้าสะพานพระราม6ระดมยิงสนามบินดอนเมือง มันคิดได้ยังไงนะ แล้วก็จับผู้บัญชาการทหารเรือในข้อหากบฏหลังปฏิเสธคำสั่ง ให้ทหารเรือเอาปืนใหญ่ไปยิงสนามบินดอนเมืองครับ ตอนเกิดอุบัติเหตุทหารเรือเขาไม่ทำก็โดนจับข้อหาฝ่าฝืนคำสั่ง ตอนนั้นทหารบกก็ถือโอกาสเข้าแทรกแซงการแต่งตั้งทหารเรือเข้ารับราชการในตำแหน่งสูงๆ เอาพรรคพวกของตัวเองขึ้นมาเป็นใหญ่ เมื่อจอมพลป.ทำการรัฐประหารเข้ามาบริหารประเทศเป็นสมัยที่สองทหารเรือเห็นว่า มิได้ทำอะไรเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองเลย นอกจากเป็นเผด็จการแบบเดิมๆด้วยการใช้กองทัพตำรวจข่มขู่ประชาชน กวาดล้างฝ่ายตรงข้ามอย่างไร้มนุษยธรรม เช่นคดีสังหารสี่นักการเมืองเป็นต้น ความค้างคาใจทั้งสองฝ่ายจึงรอโอกาสที่จะปะทุครั้งใหม่ ทหารเรือไม่พอใจหลายๆเรื่องนะ ก็เลยเป็นที่มาของกบฏแมนฮัตตัน ดำเนินมาถึงปี 2493 ไม่มีความวุ่นวายเป็นปีมงคลที่กษัตริย์ภูมิพลเนี่ยเสด็จนิวัตประเทศไทยอย่างเป็นทางการ หลังจากยิงพี่ไป4 ปีแล้วก็ตาบอดกลับมานะครับ 2493 เนี่ยหนีคดีหลบคดีไป4 ปีเนี่ย ตาบอดแล้วก็ได้เมียมาคนหนึ่งชื่อสิริกิติ์เนี่ยนะ ซึ่งเป็นเหลนของรัชกาลที่5นะครับ เหลนรัชกาลที่5เนี่ยแต่งงานภูมิพลซึ่งเป็นหลานรัชกาลที่5เนี่ย ปีนั้นก็เป็นปีมงคลครับ ตอนนั้นจอมพลป.เนี่ย แกมาเป็นประธาน มาในเขตทหารเรือนะมารับมอบเรือขุดลอกสันดอนชื่อแมนฮัตตัน จากรัฐบาลสหรัฐ 29 มิถุนายน 2494 ที่ท่าราชวรดิต ต่อหน้าทูตานุทูตจากประเทศต่างๆบรรดาแขกรับเชิญที่มาร่วมงานเป็นเกียรติมาครับแขก ทุกๆประเทศ มาดูจอมพลป.แกรับมอบเรือขุดลอกสันดอนแมนฮัตตันจากอเมริกา ตอนนั้นก็มีนายทหารเรือนอกราชการครับแกไม่พอใจทหารบกมาก่อนชื่อพลเรือตรีทหารคำยีรัน อดีตผู้บัญชาการกรมนาวิกโยธินและอีกคนหนึ่งที่จะต้องพูดถึงก็คือ นาวาตรีมนัสจารุภา ผู้บัญชาการเรือหลวงรัตนโกสินทร์นะ ก็มีทหารเรือหลายคนครับโดยที่ไม่รู้ว่าข่าวรัฐประหารนั้นรั่วไหลอีกแล้ว รัฐบาลรู้อยู่ก่อนแล้วครับ มันก็แปลกนะรัฐบาลรู้แต่จอมพลป.ก็ยังมาเป็นประธานในพิธี แต่ว่าทหารชั้นผู้ใหญ่ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในระดับสั่งการเนี่ยไม่มีใครมาในงานนี้ครับมาแต่จอมพลป.คนเดียวเนี่ย สงสัยจอมพลป.แกไม่รู้หรือแกจะลองของที่จริงแกคงไม่รู้นะ หลังจากพิธีรับมอบเรือเรียบร้อยแล้วจอมพลป.ก็ได้รับเชิญให้ขึ้นไปชมเรือแมนฮัตตัน พอแกขึ้นไปนะครับ นาวาตรีมนัส จารุภาเนี่ยนะ ถือปืนกลมือครับ นำทหารกลุ่มหนึ่งวิ่งขึ้นไปถึงตัวจอมพลป.และบังคับ ให้ลงเรือเปิดหัว วิ่งไปยังเรือรบหลวงศรีอยุธยาบังคับลงเรือเล็กนะ แล้วก็วิ่งไปยังเรือรบหลวงศรีอยุธยา ซึ่งกำลังจอดลอยลำอยู่ที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา ทุกคนก็ตกใจหมดเอ้ยอยู่ๆมาจับตัวนายกรัฐมนตรีจอมพลป.ก็มองไม่รู้จะทำไงครับ ไม่มีใครกล้าช่วยเห็นทหารเรือถือปืนกลมือมาคุมไปลงเรือ ลงไปเรือรบหลวงอยุธยา พวกทหารเรือกบฏต้องการจอมพลป.เป็นตัวประกันครับเพื่อจะตั้งข้อเรียกร้อง แต่คิดผิดครับ พอมีข่าวออกไปว่าจอมพลป.โดนจับเป็นตัวประกัน คณะรัฐมนตรีมีความเห็นสอดคล้องกันว่า รัฐบาลจะไม่อนุโลมตามข้อเรียกร้องด้วยประการใดๆทั้งสิ้น เหมือนอเมริกาไม่ต่อรองกับผู้ก่อการร้าย อันนี้สมัยจอมพลป.ทำมาก่อนครับไม่ต่อรอง คือไม่ใช่เด็ดขาดแล้วคือจอมพลป.แกไม่รู้แกไปคนเดียวอ่ะคนอื่นเขาไม่มีใครเขาไปเขารู้ครับ ว่ามันจะมีเรื่อง ไม่ยอมต่อรองแล้วยังลงมติให้ปราบปรามพวกกบฏด้วยความเด็ดขาดครับ ลุยไปเลยครับไม่ต้องสนใจจอมพลป.จอมพลป.เก่ง รัฐบาลได้ออกแถลงการข่มขู่ให้พวกกบฏปล่อยตัวจอมพลป.มาซะดีๆนะ โดยเร็วที่สุดด้วย มันดูคล้ายๆว่าไอ้คณะรัฐบาลของจอมพลป.เนี่ย เขาไม่เป็นห่วงไม่สนใจความปลอดภัยของจอมพลป.เลยแม้แต่น้อย ไม่ได้ความสำคัญเหมือนครั้งแรกๆที่ยึดอำนาจ ดูแล้วเนี่ย ทหารไม่มีความจริงใจอยู่จอมพลป.ไอ้คนที่จับจอมพลป.ก็ยังมั่นใจว่า จับจอมพลป.ไว้เนี่ยอยู่บนเรือเนี่ย ยังไงยังไงไอ้พวกรัฐบาลรัฐประหารเนี่ยมันไม่กล้าแล้วเพราะว่าเจ้านายมาอยู่กับเรา แต่ที่ไหนได้ครับ รุ่งขึ้นวันที่30มิถุนายน รัฐบาลส่งเครื่องบินกองทัพอากาศ ยิงปืนกลอากาศรอบๆเรือรบหลวงศรีอยุธยานะ ยิงสาดเข้ามาเลย เป็นการเตือนให้ปล่อยจอมพลป.แต่นาวาตรีมนัสยังยืนการไม่ยอมปล่อยจนกว่าจะมีการเจรจา แม่ทัพอากาศครับพลอากาศโทฟื้นรณภากาศฤทธาคณีตัดสินใจทิ้งระเบิด จอมพลป.อยู่บนเรือนั่นนะครับทิ้งระเบิดมาเลย เรือรบหลวงศรีอยุธยา ที่มันจอดอยู่เนี่ยทิ้งไปเลย เรือจะพังช่างมันจอมพลป.ปล่อยไปช่างมันครับเราปราบกบฏก่อน โดยท่านแม่ทัพอากาศตอนหลังเป็นจอมพลอากาศ แกแก้ตัวว่าระเบิดนั้นตั้งใจขู่ขวัญครับ เพราะใช้ลูกเล็กที่สุดเท่าที่กองทัพเรือมีเอาลูกเล็กๆลูกใหญ่ๆอย่าไปใช้ และบังเอิญเป็นช่วงลายฐานเรือครับ ระเบิดลงไปพอดีเลยที่ปล่องลมระบายอากาศ ระเบิดเรียบร้อยเลยครับท้องเรือ ห้องคลังกระสุนนี่ระเบิดตุ้มๆตามๆต่อเนื่องอุตลุดไปเลย จนเรือล่มนะ ทิ้งระเบิดขู่จนเรือล่มอับปางลงกลางแม่น้ำเลย จอมพลป.แกเล่าให้ลูกแกฟังนะอนันต์พิบูลสงคราม แกบอกว่าตอนนอนอยู่ในห้องนายพลที่อยู่ท้องเรือ เสียงระเบิดสนั่นหวั่นไหวสะเก็ดระเบิดปลิวว่อนเข้ามาถึงในห้อง ลุกขึ้นส่องกระจกดูเพราะรู้สึกคล้ายๆใบหน้าจะโดนอะไรสักอย่าง ลุกขึ้นไปส่องกระจกดูพอดีลูกระเบิดลูกที่สองหล่นทะลุเพดาน ตรงกับเตียงที่แกนอนอยู่พอดีเลย แกลุกมาดูกระจกถ้าแกไม่ลุกมาดูคงไปแล้วนะ ไม่กี่วินาทีหลังจากเรือรบหลวงศรีอยุธยาโดนทิ้งระเบิด เริ่มเอียงครับ ทิ้งเต็มที่เลยอาจก็ไปเต็มที่ เรือเอียง ภายในเรือเกิดการโกลาหลวุ่นวายลูกเรือพากันกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยาว่ายเข้าหาฝั่ง ทหารเรือคนหนึ่งเอาชูชีพสวมให้จอมพลป.ครับแล้วกระโดดน้ำหนีรอดมาได้ ตอนแรกจะว่ายไปทางฝั่งพระนครทหารบกระดมยิงครับ ยิงทหารเรือที่ลอยคออยู่ในน้ำอย่างหนาแน่น ไปฝั่งพระนครไม่ได้ครับไปฝั่งศรีราชแทน <laughs> ไปฝั่งธน ลอยคออยู่ใต้ท่าน้ำนานพอสมควร กว่าจะมีทหารเรือมาพบแล้วก็ช่วยขึ้นคือมันมีทหารบกคอยยิงอยู่ทางฝั่งพระนครต้องไปฝั่งธน แล้วก็นำส่งตัวคืนฝ่ายรัฐบาลอย่างปลอดภัย สำหรับนาวาตรีมนัสจารุภาเมื่อเอาตัวรอดมาได้ ก็หนีไปทางเหนือพร้อมกับเพื่อนเข้าประเทศพม่า พวกนี้ก็ตามครับ ไอ้เผ่านี่ก็ตามไปนะระดมทหารไปตาม จับกุมตัว ตอนหลังก็ต้องแอบเข้ามาทางลาวครับมาทางอีสานเข้ากรุงเทพหนีไปเขมร ตอนกบฏแมนฮัตตันนี่นะ มีการจับกุมทั้งหมดผู้ต้องหาประมาณ 1,000 คน ขังไว้ที่ไหนครับมันเยอะ ขังไว้ที่สนามศุภชลาศัยหลังมาบุญคลองนี่แหละครับ ส่วนใหญ่ก็ปล่อยตัวครับไม่มีหลักฐานอะไร ที่เหลือก็ฟ้องศาลประมาณ100 คน แล้วก็รับนิรโทษกรรมคือปลดปล่อยโทษนะ 2,500 เนื่องในโอกาสกึ่งพุทธกาล ก็สะท้อนให้เห็นว่าทหารเนี่ย ท่าทีไม่ค่อยดีแล้วต่อจอมพลป.คือไม่ห่วงใยจอมพลป.เลย อันนี้ก็คือกบฏแมนฮัตตัน หลังจากนั้นนะครับกองทัพเรือก็ตามระเบียบถูกเช็คบิลล้างบางอย่างหนัก ที่จริงทหารชั้นผู้ใหญ่ก็ไม่ได้รู้เห็นด้วยครับแต่ก็ถือว่าคุณเพิกเฉยคุณไม่ตรวจตาให้ดี กองทัพเรือก็ถูกแช่แข็งลดกำลังพล หน่วยงานต่างๆเรียกว่าแทบจะไม่ได้เกิด หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยกองทัพเรือก็ ลำบาก พอสักพักหนึ่งจอมพลป.แกเอาพรรคพวกของแก เข้าไปคุมกองทัพเรือ อันนั้นก็คือกบฏแมนฮัตตันครับ ทีนี้เราจะมาย้อนคุยถึงเรื่องของกษัตริย์ภูมิพลบ้าง ในช่วง ที่กษัตริย์ภูมิพลกลับมาอย่างที่เรียนให้ทราบว่าถูกยึดอำนาจระหว่างอยู่บนเรือนะ อยู่บนเรือนี่ไม่รู้เรื่องว่าจอมพลป.แกยึดอำนาจไปแล้ว แกตั้งตัวเป็นผู้สำเร็จราชการนะครับนะ แกปฏิวัติเองอะไรเอง แล้วสิ่งที่แสบที่สุดก็คือว่า คณะรัฐประหาร ที่นำโดยจอมพลป.เนี่ย ได้นำรัฐธรรมนูญ 2475 นะครับฉบับคณะราษฎรเลยนะเอามาปัดฝุ่น ประกาศใช้ 4 ธันวาคม 2494 โดยจอมพลป.ขึ้นเป็นนายก ผินชุนวันเป็นรองนายก สฤษดิ์ดูแลกองทัพบก เผ่าศรียานนท์ดูแลตำรวจ เขาตั้งหอเองครับภูมิพลไม่เกี่ยว ตั้งเอง ทำไมถึงว่ารัฐธรรมนูญ 2475 มันแสบเพราะว่า มันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรก 10 ธันวาคมเนี่ย รัฐธรรมนูญฉบับแรกที่ คณะราษฎรเขาใช้นะครับ คือมันเป็นระยะเปลี่ยนผ่านซึ่งอำนาจเนี่ย มันอยู่ที่คณะราษฎรครับ เขาใช้นี่ก็คือว่าเขายึดอำนาจและเขาก็ใช้รัฐธรรมนูญฉบับยึดอำนาจฉบับที่มันมีบทเฉพาะกาล ก็คือหมายถึงว่าสสเนี่ย มาจากการแต่งตั้งครึ่งหนึ่งนะครับ คณะรัฐประหารหรือสมัยนู้นน่ะคณะราษฎรเนี่ย เขาแต่งตั้งเองครึ่งหนึ่ง ก็คือการกระชับอำนาจของคนที่ รัฐประหารยึดอำนาจนั่นเอง คือกษัตริย์ไม่มีอำนาจเลยเพราะรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่ล้มล้างระบอบกษัตริย์นะ ล้มล้างระบอบศรีราช เพราะฉะนั้นมันเป็นรัฐธรรมนูญที่กษัตริย์ภูมิพลเขาไม่เอานะครับ เป็นฉบับแรก2475รัชกาลที่7ก็ไม่เอานะ เติมคำว่าชั่วคราวตอนหลังๆนี่ก็ไม่อยากแต่ว่าโดนบังคับ มันก็ซ้ำรอยเดิมครับจอมพลป. 10 ธันวาคม 2494 กษัตริย์ภูมิพลจำเป็นต้องเป็นประธานพิธีฉลองวันรัฐธรรมนูญแบบน่าชื่นอกตรมนะ ก็ไปเน้นย้ำครับเหมือนอย่างที่ กำลังทำกันอยู่วันสองวันเนี่ยครบรอบรัชกาลที่7ยกย่องว่าที่ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญก็เพราะรัชกาลที่7พระราชทาน เริ่มรู้ตัวครับว่าโดนลิดรอนอำนาจแล้วขุนศึกมันเริ่มฟื้นแล้ว มันจะฟื้นอำนาจสมัยคณะราษฎรกลับมาอีกแล้ว โดยบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ คือมันล้มเลิกหมดเลยไอ้2492มันใช้2475แทน ก็ทำยังไงครับในเมื่อสู้ไม่ได้ ก็เดินทางการเมืองคือใช้ประเภทพระราชกรณียกิจนะพบปะบุคคลสำคัญสำคัญต่างๆเดินสายครับเป็นประธานงานพิธีงานสังคม ทีนี้เริ่มแล้วประเพณีการพูดผ่านยุกระจายเสียง ภูมิพลเริ่มนะครับ เรียกร้องให้ประชาชน ยึดมั่นในศีลธรรม ต่อสู้กับความชั่วร้าย นึกถึงประเทศชาติก่อนตัวเอง โดยที่ประธานองคมนตรีนะครับธานีนิวัฒน์กุมลพิยาพิทยากรเนี่ยบอกกับนักการทูต บอกว่า หากรัฐธรรมนูญไม่เป็นที่พอพระทัย กษัตริย์ภูมิพล ก็จะเสด็จกลับสวิตเซอร์แลนด์ หรืออาจจะสละราชสมบัติเลย พูดขู่ๆครับปล่อยข่าวขู่ไปแต่คณะจอมพลป.แกไม่สนใจจะขู่ก็ขู่ไปดิ วันที่3 มกราคม 2495 คณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญที่นำโดยผินชุนวัน ส่งร่างแก้ไข ส่งมาให้กษัตริย์ภูมิพล ให้พิจารณาให้เซ็นนะพูดง่ายๆ ฝ่ายเจ้านี่ก็ไม่กล้าโต้แย้งอะไรครับทหารกำลังมาแรง ฝ่ายที่หนุนกษัตริย์พวกโรยลิสต์เนี่ยนะ ก็ตอบโต้ วิพากษ์วิจารณ์ผ่านหน้าหนังสือพิมพ์ บอกว่ากองทัพเนี่ย ขุนศึกทั้งหลายแหล่ได้ควบคุมจำกัดการเคลื่อนไหวของพระเจ้าอยู่หัวอย่างแน่นหนา คือพูดง่ายๆว่ากษัตริย์ถูกคุมตัวแล้ว แล้วประชาธิปัตย์ก็ประกาศคว่ำบาตรการเลือกตั้ง ที่จะมีขึ้นในเดือนมีนาคม 2495 มันก็ไม่ถึงกับคว่ำบาตรแบบสมัยอภิสิทธิ์ ไม่ถึงขนาดอภิสิทธิ์นะครับ เพราะว่า ในการประกาศใช้รัฐธรรมนูญเขาเรียกว่ารัฐธรรมนูญพ.ศ. 2475 แก้ไขเพิ่มเติม 2495 ชื่อมันยาวนะครับ คือยกเลิก 2492 ไป เอามาแก้ไข ตอนนั้นเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร 24 มกราคม 2495 พิจารณาโดยสภา มีกรรมาธิการ ผินชุนวันเป็นประธาน ดร.อยู่แสงอุทัยเป็นเลขาธิการ มีสส ที่มาจากการแต่งตั้งอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับครึ่งหนึ่ง คือ คณะรัฐประหารเป็นคนตั้งครึ่งหนึ่ง ก็คือสร้างความมั่นคงให้กับ รัฐบาลคณะทหาร เพราะมีสสอยู่ในมือครึ่งหนึ่ง ก็มีการเลือกตั้งครับ 26 กุมภาพันธ์ 2495 ใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้โดยอ้างว่าไอ้ที่ผ่านมามันไม่สะดวกครับในการบริหารประเทศ แล้วก็ รัฐบาลมีความมั่นคงขึ้นทำงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามีสสแต่งตั้งเองครึ่งหนึ่ง พอมีการเลือกตั้งตอนนั้นสสมีทั้งหมด123คน ผู้มีสิทธิ์ขณะนั้นนะครับประมาณ 7,600,000 คน มาใช้สิทธิ์ในช่วงรัฐประหารเนี่ยกฎอัยการศึกเนี่ยนะ มาใช้สิทธิ์ 2,900,000 ครับ ไม่ถึง 40% นะ 38% เฉพาะกรุงเทพมีคนมาใช้สิทธิ์แค่ 23% ก่อนการเลือกตั้งไม่นานประชาธิปัตย์ก็บอกว่าไม่ไหวอย่างนี้ไม่เอาด้วยครับ หัวหน้าใหญ่สำคัญเสนีปราโมชบอกว่าไม่ไหวหรอกอย่างนี้นะ ไม่สมัครดีกว่าเพราะว่า พอใจที่จะตายประชดประช้าดีกว่าเข้าไปในสภาครึ่งสภา ประชาธิปัตย์ไม่ยอมครับ รัฐบาลจอมพลป.แกแต่งตั้งสสครึ่งหนึ่งก็ไม่ยอม แต่สมัยนี้เนี่ยมันตั้งสวทั้งหมดเลยนะกับยอม ในควงแกก็ไม่ยอมครับ พรรคโดนยุบนะแต่สสประชาธิปัตย์หลายคนก็ไปสมัครแบบอิสระ ไม่เหมือนสมัยอภิสิทธิ์ที่บอยคอตเลือกตั้งนะมันไม่ลงเลยนะทั้งพรรคเลยอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไปสมัครในนามอิสระก็ได้มา6 คนเนี่ยนะ พวกทางไหนสุวรรณทัศน์ธนบุรีใครต่อใครเนี่ยจังหวัดตากบุญเท่งทองสวัสดิ์ด้วยนะ